น้องเนวเรียบร้อยยัง นี่ครับซันนี่นะครับ แลมโบของเรายังสวยนะครับคันนี้ก็แคมรี่นะ 2.4V ครับอันนี้คือแอร์เป่าก้นด้วยนะครับ รถสวยๆอยู่ที่ออกไปกี่คันเนี่ย เฮ้ยบอกรถตู้จบแล้ว ใช่ไหมยังไง นี่ครับ นะครับ Toyota Hiace VIP Super Wagon ของเรานะครับรถสวยมากๆช่วงล่างเป็นคอยสปริงด้วย สวยหยดย้อยหยดเยิ้มยาบยดหยุดหยดจริงๆนะฮะ ลิ้นจะพันกันอยู่แล้ว สวยงามจริงนะ พี่จบไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่กองเกียรติใช่ไหมพี่กองเกียรติ
กุญแจแท้ศูนย์ครับพี่สองดอก
รีโมทพร้อมใช้เลยนะฮะรถสวยๆดีๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆนะผมบอกเลยพี่เป็นอะไรอ่ะเป็นสิวหรือเปล่านะฮะ ไม่ทาด็อกเตอร์บันตีอ่ะ ภายในสวยมากนะครับเป็น VIP นะไม่ใช่ KFC นะถ้า KFC ก็ต้องไปกินไก่นะเพื่อนๆนะ เบาะนั่งสวยสะอาดนะครับไม่มีใครห้ามพี่เลยฮะ นี่ครับเบาะกำมะหยี่เนี่ยก็ยังหยีอยู่เลย
ยังอยู่พี่ก็ยังอยู่อยู่เลย
โอ้โห
ยังเลย นี่สตาร์ทคาแอร์นะพี่
นี่นิ้วยังไม่ทันจะหมุนกลับเลยเพื่อนๆนะฮะแอร์เย็น เย็นเฉียบเย็นเฉียบ อ่ะโอเค เราก็มาฝากเท่านี้พอนะฮะว่ารถเราเนี่ยสภาพดีทุกคันนะครับแล้วก็ FC มาซื้อที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวผิดหวังนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยนะครับเป็น VIP หมุนได้ด้วยอ๋อนี่พี่เขาของมาเก็บแล้วเหรอฮะ พี่แกอยู่ไหนครับเนี่ย
กลับครับผม
พี่ไหนอะเนว
ซื้อต้นไม้อยู่พี่
ซื้อต้นไม้อยู่
อันนี้ผมต้องขอโทษ FC ด้วยนะ
ทำไมครับ
ต้องขอโทษ FC 5,000 ท่านที่ทักมาด้วยพี่
กี่ท่านนะฮะ
5,000 ท่าน
ประมาณ 5,000 ท่านที่ทักมาว่าอยากจะได้รถเรา น้องนิวเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอานะ <laughs> ดีๆนะหยอกๆแล้วเพื่อนๆนะอ่ะเอาเป็นว่ายินดีกับพี่กองเกียรติด้วยนะครับได้รถสวยรถเดิมจะไปใช้นะครับแล้วก็ภาษี69ด้วยใช้ยาวๆเลยนะฮะแล้วก็ไฟหน้านะครับดูเลยฮะ โหยนี่ไฟหรือกระจกครับเนี่ยฝากน้องเอ็กซ์ส่งต่อด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปธุระก่อนเอ้ยลืมบอกไปคันนี้ก็จบไปแล้วนะครับอันนี้เป็นน้องแบงค์นะครับกับน้องใจนะครับเป็นแฟนกันอยู่เชียงใหม่อันนี้ส่งวันที่16นะครับอันนี้มาจำมาเรียบร้อยแล้วแล้วคันนี้ก็จบไปแล้วเหมือนกันนี่ฮะ Mercedes-Benz น้องเอ็กซ์คันนี้เป็นดีเซลนะเกียร์ธรรมดาด้วย นี่ก็จองเรื่องเหมือนกันนะฮะนี่ส่งสุโขทัยนะครับแล้วมีคันไหนกันโอ้โหนี่ส่งไหนกันอ๋อไม่เช้าส่งไกอาไป
ใช่พี่จบแกไปผม
ขอบคุณมากๆฝากต่อน้องเอ็กซ์ด้วยนะครับ มาพีพีโลคานะครับ
ได้รถสวยถูกใจครับผม
จับมือด้วย อะไรฮะขอบคุณครับ เอาน้ำมายัง
ยกเลยพี่เดี๋ยวยกให้
ไหนอ่ะ เอาน้ำเปล่าให้พี่เขาทานหน่อยโอ้โห
นี่ต้น หนึ่งล้านกว่าบาท จองเนี่ย
สุดยอดแล้วพี่ นี่ไม้มงคลนะบอกเลยจริงใช้ได้นะพี่
เฮ้ยอัตยาศัยใช้ชัวร์
เฮ้ยนิสัยดีนิสัยดีซีกันเอาถือป้ายหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเรียบร้อยพี่กองเกียรติสวัสดีครับขอบคุณมากๆเฮ้ยบอกซื้อต้นไม้ไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเที่ยวหน้า นะ เพราะ
ที่นี่บริการดีไหมสัมภาษณ์สักนิดนึงใช้ได้ไหม
ถูกใจต้องทางไลฟ์อ่ะ ไลฟ์มาก็ถูกใจแล้ว
คือตั้งแต่ดูคลิปก็คือถูกใจแล้ว
ถูกใจแล้ว
บริการดี
ครับอัธยาศัยน้องๆ
น้องๆใช้ได้
ตรงปก
ไม่ตกตาขอบคุณมากสวัสดีครับพี่กองเกียรติร่ำรวยเฮงๆสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวน้องนิวเอารถตู้ไปจอดตรงนู้นก่อนแกซื้อต้นไม้ด้วยนะครับของข้างหลังเรานะครับชวนชมพี่บอกซื้อต้นเป็นล้านนิว
ไม่ตกตา ผมบอกว่า
ดูแลหน่อย
ผมช่วย1,000นะแต่มันเกินแล้วอ่ะ
โอ้ไปใหญ่เลยเนี่ยจัดหน่อยจัดหน่อยขอบคุณมากพี่กองเกียรติสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยคุณพี่ร่ำรวยเฮงๆโอ้โหไปมานี่
ครับพี่
ตอนแรกจะฝากน้องเอ็กซ์ส่งเพลินว่ายุ่งมากเลยนะนี่จบไปกี่คันเนี่ย1 2 3 Fortuner 4 5 คัน
เมื่อเช้าสองกลางวันอีกสี่ครับพี่
5คัน
ห้าคันนะครับ
5คันนี่คืออย่างเงี้ย5คัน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 
คนละคันครับ
ฝากไว้ด้วยนะ
ได้ครับ
สงกรานต์นี้ก็ครับเที่ยวกันแล้วก็กินสุกี้กันให้อร่อยนะฮะขอบคุณครับ